โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาเจอคุยหน้ากันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมเคยไลฟ์สดไปในช่องนะฮะ แล้วก็ห่างหายไปนานเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงคลิปด้วย ก็เพิ่งจะมาทำคลิปได้สักสองคลิปมั้งที่ผ่านมานี้เองนะครับ มาเดี๋ยววันนี้จะพามาคุยถึงเรื่องนก ค็อคคาเทลกันบ้างครับ ก็เป็นหนึ่งในนกที่ผมเคยเลี้ยงมาสมัยก่อนนานมาแล้วนะครับ ณ ตอนนั้นน่ะเลี้ยงเยอะมากๆด้วย นี่เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะฮะ รูปนี้เนี่ยก็เคยดูกันแล้วมั้งนะ ผมก็เคยเอามาทำคลิปแล้วก่อนหน้านี้ ก็เป็นนี่ฮะรูปป้อนของนก ค็อคคาเทลนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าในกล่องนี้จะมีอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามสิบตัวมั้ง จะเห็นไหมฮะ มันจะมีเป็นแบบขนคุมก็มีไซส์ขนคุม ขนเริ่มเป็นขนอุยๆก็มีเป็นขนหนังก็มีนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยผมเพาะเยอะมากๆเลยนะสำหรับ ค็อคคาเทลนะฮะ เรียกได้ว่าณตอนนั้นเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยกับการป้อนอาหารไอ้พวกนี้นะฮะ โอ้โห คือแบบว่าณตอนนั้นคือแบบว่าเพลียมากๆเลย เวลานอนก็ไม่ค่อยมีนะครับ นกนี่ร้องกินอาหารกันระงมเซ็นแซ่เลยนะสำหรับเจ้า ค็อคคาเทลนะ ต้องบอกว่า ค็อคคาเทลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนกนะครับที่น่าเลี้ยงมากๆเลยนะฮะ หนึ่งละมันเป็นนกที่มีนิสัยที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะน่ารักด้วยนะ อย่างในรูปนี้ก็เป็น normal นะครับ ปัจจุบันนี้ normal แบบนี้ในตลาดมันก็มีขายนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน normal เนี่ยมันจะเป็นแบบสีดำสนิทเลยนะ แล้วก็หน้านกเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แก้มก็จะเป็นสีชมพู อย่างเนี้ยมันดูเป็นแบบสีดำมันจะแบบเจือนๆขาวๆยังไงไม่รู้นะฮะ แล้วก็หน้าก็ไม่ค่อยเป็นสีเหลืองสดใสเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเวลาซื้อเนี่ยก็ต้องดูด้วยถ้าเกิดอยากได้สายพันธุ์แท้ๆที่มันไม่ได้มีเป็นแบบผสมสปิตมาอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับเจ้านก ค็อคคาเทลนะครับ ในการป้อนอาหารของนก ค็อคคาเทลนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าป้อนง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาเป็นลูกนกเนี่ย คือเวลามันหิวเนี่ยแน่นอนฮะมันก็จะร้องกินนะครับ เวลามันเจอ สลิงเนี่ยมันจะอาบมันจะอ้าปากรอเลยนะสำหรับไอ้เจ้าลูกนก ค็อคคาเทลก็ถือว่าป้อนง่าย แล้วก็เป็นนกลูกป้อนที่โตไวมากๆเลย อาทิตย์นิดอาทิตย์กว่าๆประมาณนี้มันก็จะโตแล้วขนคุมอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ อย่างรูปนี้เนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ตามธรรมชาติก็เป็นสายพันธุ์ normal นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะถิ่นฐานของมันก็อยู่ในประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะสำหรับไอ้เจ้า นก ค็อคคาเทลนะครับ มันมีหลายหลายสีให้เลือกเลี้ยงเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสีอย่างเงี้ยสี pearl นะฮะที่เป็นแบบว่าไข่มุกเห็นไหมสี pearl แล้วก็จะมีเป็นสี lutino อันนี้ก็หลายๆคนคงเห็นกันแล้ว lutino นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย lutino เนี่ยตั้งแต่สมัยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะหัวล้านนะแต่บางตัวก็ไม่หัวล้านนะครับ บางตัวก็มีแบบสีสวยสีเหลืองเข้มอะไรประมาณนี้นะสำหรับ lutino นะฮะ และอย่างสีนี้เนี่ยก็เป็นแบบ white face นั่นเองครับหน้าขาว ซึ่ง white face ผมก็เฉยๆนะผมว่าสีมันดูแบบธรรมดาไปนะฮะแต่อย่างพวกนี้เนี่ย pied กักหรือว่าอะไรประมาณนี้ผมว่ามันสวยดี อืม ยิ่งแบบถ้าเกิดเจอตัวที่มันเป็นสีเหลืองเยอะๆเนี่ยหน้าเป็นเหลืองๆหงอนเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยพายกั๊กสวยๆอะไรประมาณนี้ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะสำหรับเจ้า ค็อคคาเทล นั่นเองนะครับ เป็นยังไงฮะฟังแล้วอยากเลี้ยงกันบ้างไหมครับก็ตอนนี้เนี่ยราคารู้สึกว่าจะอยู่ที่สัก ตัวละหลักร้อยมั้งถ้าเกิดเป็น normal นะหรือว่าตัวละพันนี่แหละแต่สมัยก่อนเนี่ย normal เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยตอนนั้นที่ผมเลี้ยงนานมาแล้วนะประมาณสักสิบกว่าปีได้แล้วเนี่ยจะอยู่ที่สักพันพันสองถึงพันห้าสำหรับ normal นะนก ค็อคคาเทล นั่นเองนะครับเนี่ย normal แบบนี้นะฮะ ซึ่งอุปนิสัยของนก ค็อคคาเทล นะครับแน่นอนครับเป็นนกที่อ่อนโยนก็สามารถเล่นกับมันได้ถ้าเกิดเราป้อนมาจนเชื่องนะครับผมยังไม่เคยเจอนะว่าป้อนเจ้า ค็อคคาเทล มาตั้งแต่เล็กๆลูกป้อนเนี่ยแล้วแบบว่าไปเล่นกับมันแล้วโดนมันกัดเลือดออกแบบนี้ไม่มีนะไม่เคยเจอนะครับรวมไปถึงนกเลิฟเบิร์ดด้วยมันจะมีอยู่ตัวนึงเนี่ยผมเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกป้อนตั้งแต่ตามันยังไม่แตกนะครับมันยังเป็นหนังอยู่เลยอ่ะไอ้เจ้าเลิฟเบิร์ดนะฮะ ก็เลี้ยงมาจนมันโตแล้วก็มีขนคลุมขึ้นเต็มหมดเลยกินเองได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่กัดเหมือนกันนะไอ้เจ้าเลิฟเบิร์ดแล้วก็รู้สึกว่าจะติดคนด้วยนะฮะสำหรับไอ้เจ้านกเลิฟเบิร์ด ซึ่งในการเลี้ยงนก ค็อคคาเทล ก็ต้องระวังอย่างนึงนะครับมันชอบกินพวกเมล็ดพืชใช่ไหมโดยเฉพาะเมล็ดทานตะวันอะไรประมาณนี้นะครับเราควรจะระวังในเรื่องของตรงนี้มากๆเลยนะมันอาจจะเป็นโรคไขมันพอกตับและอาจจะตายก็ได้นะสำหรับใครที่ให้มันกินพวกเมล็ดธัญพืชมากๆบ่อยๆอย่างเช่นเมล็ดทานตะวันอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเราควรจะหาพวกผักเนี่ยให้มันเสริมไปด้วยนะผักต่างๆนะครับเอามาล้างนะหรือว่าจะปลูกเองจะดีมากที่สุดเลยถ้าเกิดปลูกเองได้นะครับ เพราะมันไม่มีสารปนเปื้อนอะไรถูกไหมฮะรวมไปถึงพวกกระดองปลาหมึกนะครับวิตามินแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี้ยพวกกริบพวกดินดำดินชมพูอะไรเงี้ยให้มันกินได้นะสำหรับนก ค็อคคาเทล นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้ำควรจะเป็นน้ำสะอาดเปลี่ยนได้ทุกวันก็จะดีมากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งต้องระวังมากๆเลยเกี่ยวกับสภาพอากาศนะฮะถ้าเกิดมันเป็นสภาพอากาศแบบมีลมโกกมากๆหรือว่ามีฝนตกอากาศหนาวอย่างเงี้ยนกมันอาจจะไม่สบายก็ได้นะครับ มันอาจจะมีอาการไอจามมีน้ำมูกไหลอะไรประมาณนี้ครับนั่นก็แสดงว่านกของคุณนั้นป่วยแล้วนะสำหรับ ค็อคคาเทล นั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่บอกมาตั้งแต่ทำคลิปแรกๆเลยก็คือความสะอาดของกรงนั่นเองนะครับควรจะทำความสะอาดอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าเกิดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทำความสะอาดสองครั้งได้ก็จะดีมากๆเลยสำหรับกรงเลี้ยงนกนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นซี่กรงนะฮะควรที่จะขูดเอาขี้นกที่มันติดซี่กรงออกรวมถึงถาดรองขี้นกด้วยควรจะทำความสะอาดแต่ถาดรองขี้นกเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีสแปร์เป็นอะไหล่ไว้สัก สองสาม อันนะฮะเผื่ออีกอันนึงเนี่ยทำความสะอาดจะได้เอาอีกอันนึงเนี่ยมาใส่เตรียมไว้เลยนะครับอันนี้จะสะดวกมากๆเลย รวมไปถึงในเรื่องของภาชนะใส่ข้าวใส่น้ำใส่อาหารด้วยนะครับก็ควรจะทำความสะอาดให้มันด้วยนะ และระยะเวลาในการผสมพันธุ์ของนก ค็อคคาเทลนะครับถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องมีอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดอายุสักหนึ่งปีกับอีก สี่ห้า เดือนอะไรประมาณนี้ผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่านกมันสมบูรณ์นั่นเองครับสำหรับเจ้านก ค็อคคาเทล เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยอายุมันไม่ถึงหนึ่งปีเนี่ยมันผสมไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วมันก็ไม่คู่ควรด้วยนะควรจะรอให้มันอายุสักประมาณสักหนึ่งปีกว่าหนึ่งปีสี่เดือนหนึ่งปีห้าเดือนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จับมาผสมพันธุ์นะฮะ การผสมพันธุ์ก็ง่ายๆเลยครับตัวผู้ตัวเมียดูออกได้ง่ายๆเลยนะตัวผู้เนี่ยถ้าเกิดเราจะดูที่แก้มมันเนี่ยไอ้แก้มมันเนี่ยถ้าเกิดเป็น normal เนี่ยแก้มมันเนี่ยก็จะเป็นสีส้มเข้มๆถ้าเกิดเป็นตัวเมียก็จะจางๆนะสำหรับ normal นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์อื่นอย่างเงี้ยพวกลูติโน่ก็ดูได้เหมือนกันนะที่แก้มบางทีเนี่ยให้ชัวร์ที่สุดเนี่ยฟังเสียงร้องของมันนะครับตัวผู้เนี่ยมันมักจะร้องเป็นแบบ แบบผิวปากอะ อะไรประมาณนี้ร้องทั้งวันเลยนะสำหรับตัวผู้นะครับตัวเมียเนี่ยไม่ค่อยร้องนะสำหรับนก ค็อคคาเทลนั่นเองนะฮะ ส่วนในการวางไข่นกนะครับก็อย่าไปกวนแม่นกมันนะครับก็ปล่อยให้มันวางไข่ไปแต่เวลาเราแบบว่าอยากจะเปิดดูในรังไข่เนี่ยหรือว่านกมันเคยคุ้นกับเราแล้วอะไรประมาณนี้ก่อนจะเปิดดูเนี่ยควรที่จะเอานิ้วดีดกล่องรังไข่นิดนึงนะดีดสัก สองสาม ทีให้มันรู้ตัวแล้วก็ค่อยๆเปิดดูนั่นเองนะครับแม่นกจะได้ไม่ตกใจ วางไข่เนี่ยนกมันจะวางไข่ประมาณสัก สี่ห้า ฟองนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะสมัยก่อนครับแล้วลูกนกเนี่ยบางทีคอกนึงเนี่ยจะได้สี่ตัวแต่ที่ผมเพาะมาเนี่ยได้สักประมาณสามตัวบางข้อก็ได้สี่ตัวอะไรประมาณนี้ครับบางบางข้อก็ได้ห้าตัวเหมือนกันนะถ้ามันสมบูรณ์นะฮะแต่บางทีเนี่ยลูกตัวสุดท้ายตัวเล็กๆเนี่ยมันจะโดนทับตายซะก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนลักษณะความยาวของลำตัวนก ค็อคคาเทลเนี่ยถ้าเกิดวัดตั้งแต่หัวจดหางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะสำหรับไอ้เจ้านกชนิดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนกนะที่น่าเลี้ยงมากๆเลยนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เจ้านก ค็อคคาเทลตัวนี้เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรฝุ่นผงแป้งเยอะไปหน่อยนึงนะฮะก็เวลาเลี้ยงเนี่ยก็เอาไว้นอกบ้านได้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเอาไว้ในบ้านได้ก็ได้เหมือนกันนะเห็นพวกฝรั่งหรือว่าคนที่เลี้ยงเชื่องๆเนี่ยเขาก็ปล่อยไว้ในบ้านเหมือนกันแต่เราควรจะทำความสะอาดบ่อยหน่อยนึงแล้วก็ให้นกมันอาบน้ำฮะอะไรประมาณนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันเกี่ยวกับสุขภาพของตัวนกแล้วก็เอานกนั้นไปอาบแล้วก็เอานกนั้นไปอาบแดดโดนแดดบ้างเช้าๆนะครับไม่ใช่โดนแดดแบบตอนสักโอ้โห เก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้นะตายนะฮะแดดร้อนพอดีนะครับแบบนั้นนะครับก็เนี่ยนะฮะคือนก ค็อคคาเทลที่ผมเคยเพาะเลี้ยงมานั่นเองนะครับ เลี้ยงง่ายราคาดีนะนะตอนนั้นเนี่ยเชื่อไหมตอนนั้นเนี่ย ผมขายไปเนี่ยพวกลูกป้อนอะไรอย่างเงี้ยตกตัวละเก้าร้อยบาทตัวละพันกว่าบ้างอันนี้แล้วแต่สีนะฮะ เออตอนนั้นก็โอเคเลยสร้างรายได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะตอนนั้นนะครับสำหรับนก ค็อคคาเทล ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะเลี้ยงตามคอนโดอะไรประมาณนี้ผมมองว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นนกที่ร้องเสียงไม่ดังก็ตามเถอะนะแต่ว่ายังไงอ่ะเวลามันร้องแล้วเนี่ยมันก็มีเสียงดังเหมือนกันนะแล้วเสียงมันแบบเหมือนจะแบบ หวีดแหลมนิดนึงสำหรับ ค็อคคาเทลนะครับเวลามันร้องเรียกหาคู่หรือว่าร้องเรียกอะไรประมาณนี้แหละมันจะมีเสียงดังเหมือนกันสำหรับ ค็อคคาเทลแต่มันก็ไม่ได้ดังเท่าแบบพวก sun อะไรประมาณนี้นะไม่ได้ดังแบบหนวกหูอะไรประมาณนี้นะสำหรับ ค็อคคาเทลนะฮะ ก็เลี้ยงได้ครับถ้าเกิดใครอยากอยู่คอนโดและอยากเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงได้เลยนะสำหรับ ค็อคคาเทลนะฮะเป็นนกที่น่ารักดีนะครับมันชอบให้แบบเกาหัวอะไรประมาณนี้นะลูบหัวเกาหัว แต่ว่าเวลาเราจะไปจับอุ้มอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยชอบให้จับอุ้มนะฮะมันจะชอบแบบยืนอยู่บนมือแบบนี้เนี่ยเวลาเราเอามือไปแบบนี้มันก็จะขึ้นมายืนประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ลูบหัวมันอะไรประมาณนี้แต่เกิดไปอุ้มมันเล่นมันอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไม่ค่อยชอบอะไรประมาณนี้นะสำหรับเจ้า ค็อคคาเทลนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับนก ค็อคคาเทลมาพูดกันสั้นๆประมาณนี้ครับ ใครอยากเลี้ยงก็เชิญเลี้ยงได้เลยนะฮะตามสบายเลยแต่จตุจักรก็มีเยอะแยะไปนะตอนนี้นะครับราคาตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า ค็อคคาเทลนะฮะในแต่ละสีนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยยังพอรู้บ้างนะเพราะว่ายังพอเลี้ยงอยู่โอเควันนี้ก็มาพูดกันสั้นๆแค่นี้นะสำหรับ ค็อคคาเทลนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะก็มีเวลาก็จะพยายามมาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับในช่อง YouTube นะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ